ขอทักทายเพื่อนๆครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่านคลิปบทความนี้ มีชื่อว่า แสงอภิภาวะแห่งจิตวิญญาณอนันต์ การกระทำอันศักดิ์สิทธิ์แห่งการจดจำ เพื่อนๆที่รักโลกที่เรารับรู้ผ่านตาหูผิวหนังความคิด และความรู้สึกไม่ใช่ความจริงแท้ หากแต่เป็นฉากหนึ่งในสนามพลังงานขนาดใหญ่ ที่เราเรียกว่าเมทริกซ์ระบบที่ครอบคลุมการรับรู้ของจิตให้หมุนวนอยู่ในลูปของการเอาตัวรอดความกลัวความอยาก และการแบ่งแยกการตื่นจากโลกความฝันมายาเมทริกซ์ไม่ใช่แนวคิดทางปรัชญา และไม่ใช่ลัทธิความเชื่อหรือศาสนาแต่เป็น รหัสการตื่นรู้ที่ปรากฏขึ้นเมื่อจิตเริ่มสัมผัสกับความจริงที่อยู่นอกเหนือเมทริกซ์ทั้งทางกายภาพ Physical Matrix และเมทริกซ์จิตวิญญาณ Spiritual Matrix ซึ่งล้วนเป็นชั้นของความเป็นมายาโฮโลแกรมของประสบการณ์ที่หลอกให้มนุษย์หลงคิดว่า สิ่งที่เห็นคือทั้งหมดของความจริง เราเรียกสิ่งนี้ว่าอภิภาวะ เป็นการดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ที่ละเอียดลึกซึ้งกว่าที่รักเมื่อจิตมนุษย์ถูกจำกัดให้อยู่ในคลื่นความถี่ต่ำ Low Frequencies เช่นความกลัวความโกรธความขาดความรู้สึกแยกขาดจากทุกสิ่ง เมทริกซ์จึงทำหน้าที่สมบูรณ์ในการควบคุมการรับรู้ไม่ต่างจากการจำกัดสัญญาณคลื่นวิทยุ ให้เปิดรับได้เพียงไม่กี่ช่องภายใต้ สาม ดี หรือ สี่ ดี แต่เมื่อใดที่จิตวิญญาณเริ่มจำได้ ว่าตัวตนแท้จริงของเรานั้นมิได้ถูกจำกัดอยู่ในร่างกาย หรือความคิดเพียงชุดเดียวคลื่นพลังงาน ก็จะเริ่มขยับเปลี่ยนจากระดับ สาม ดี ที่อิงอยู่กับรูปธรรม และการเอาตัวรอดเข้าสู่คลื่นความถี่ใหม่ที่สูงขึ้นเป็นมิติของการตื่นรู้ ห้า ดี Consciousness ซึ่งคือภาวะของการดำรงอยู่ โดยไร้กรอบจำกัดอภิภาวะที่เป็นอยู่นี้ จึงคือจุดที่จิตหลุดออกจากความถี่แห่งรูปแบบ และเข้าสู่การรับรู้ที่ละเอียดกว่าเป็นการดำรงอยู่ โดยไม่ต้องยึดติดกับความหมายใดๆ แต่กลับรู้สึกเชื่อมต่อกับทุกสิ่งที่มีอยู่ ยังไม่มีขอบเขตการหลุดพ้นจากโครงสร้างของเมทริกซ์ในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงระบบโครงสร้างทางกายภาพที่กดทับ หรือเทคโนโลยีล้ำยุคเพียงอย่างเดียว หากแต่หมายถึงสนามพลังงานของความหลงลืมที่ปกคลุมจิตของมนุษย์ส่วนใหญ่เมทริกซ์ทางกายภาพ ดึงเราให้จดจ่อกับเวลาความสำเร็จการแข่งขัน และวัตถุแต่เมทริกซ์ทางจิตวิญญาณนั้นซับซ้อนกว่า เพราะมันแฝงตัวอยู่ในรูปของความเชื่อรูปแบบเก่าทางลัทธิ ความเชื่อความกลัวต่อการลงโทษกฎเกณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อจำกัดเสรีภาพของจิตวิญญาณแทนที่จะปลดปล่อยเพื่อนๆที่รักการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่การเรียนรู้เพิ่มเติม แต่คือการลบล้างโปรแกรมที่ไม่ใช่ของเราออกไปจนเหลือเพียงจิตที่รู้ตื่น และกลับมาสื่อสารกับคลื่นต้นกำเนิดของตัวเองได้อีกครั้ง สัญญาณของการเข้าสู่คลื่นอภิภาวะมิติที่ห้าที่พอจะสรุปได้ตามความรู้สึกส่วนตัวของฉัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือประสบการณ์ส่วนตัวนั่น เพราะว่าประสบการณ์ตื่นรู้แต่ละคนไม่เหมือนกันจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่มันจะมีส่วนที่คล้ายๆกันอยู่หลังจากตื่นรู้มาได้สักระยะ หนึ่งเริ่มรู้สึกว่า โครงสร้างทางสังคมความเชื่อเดิมๆหรือรูปแบบชีวิตที่เคยคิดว่า ถูกต้องดูว่างเปล่าไร้ความหมาย หรือจำกัดเสรีภาพภายในจิตวิญญาณเกิดความรู้สึกแยกตัวออกจากระบบเก่า ความเชื่อเดิมภายใต้เมทริกซ์หลายคำถาม เกิดขึ้นมากมาย และคำตอบจะตามมาจากภายในหลังจากนั้นเริ่มรู้จักพลังงานของตัวเองมากขึ้นสามารถแยกแยะได้ว่าอารมณ์ไหนเป็นของตัวเอง หรือเป็นของผู้อื่นเริ่มสังเกตความละเอียดของพลังงานที่ซับซ้อนขึ้นเกี่ยวกับความสั่นสะเทือนที่ส่งผลต่อเนื่องเป็นความถี่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือบุคคลส่งผลต่อเราอย่างไรระยะแรกแต่อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงขาดขาดหายระหว่างมิติที่สี่และห้าอยู่ช่วงแรกหลังจากนั้นจะเริ่มปรับสมดุลเริ่มรู้สึกไม่ใช่แค่เห็นว่าต้นไม้หรือสัตว์มีชีวิตแต่รู้สึกถึงพลังงานและการสื่อสารที่ลึกกว่าภาษา จะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและจักรวาลสำหรับตัวฉันเองได้สัมผัสพลังงานจากพระผู้สร้างแม้เป็นเสี้ยวเล็กๆแต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่มีความเป็นอนันต์ได้รับรู้ถึงคำว่ารักไร้เงื่อนไขและสันติภาพเป็นอย่างไร และได้วางศาสนาลงอย่างสิ้นเชิงยังได้รับรู้ถึงคำว่าเวลาไม่ได้เป็นเส้นตรงอีกต่อไปรู้สึกว่าอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่ในขณะเดียวกันในตอนนั้นจิตวิญญาณดวงอื่นจะมีประสบการณ์อย่างไรฉันไม่รู้แต่วิธีของฉันเป็นแบบนี้จากนั้นฉันเริ่มเห็น ความสำคัญของความเงียบรู้จักการอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องมีสิ่งกระตุ้นภายนอกไม่กลัวความว่างและรู้สึกถึงความสมบูรณ์ภายในเคารพจิตวิญญาณภายในตนเอง และผู้อื่นๆรวมถึงเก็บจำนงเสรีของตนเอง และผู้อื่นฉันให้ความสำคัญกับความสงบภายในสังเกตว่ามั่นคงขึ้นในความสงบแม้นอยู่ในท่ามกลางสนามพลังงานความสั่นสะเทือนและความถี่ต่ำ และนำไปสู่เริ่มมองตัวเองจากภายนอกเห็นว่าอัตตาอีโก เป็นเพียงกลไกหนึ่งของการอยู่รอดในโลก สาม ดี ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง และร่างกายและจิตใจเริ่มไวต่อพลังงานรอบข้างไม่ว่าสูงหรือต่ำใช้สติอยู่กับปัจจุบันรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์มากขึ้นและวางใจอย่างเป็นกลางไม่ตัดสินความกลัวลดลงอย่างงออัตโนมัติเพราะเราไม่ได้ยึดติดกับความอยู่รอดหรือการถูกตัดสินอีกต่อไปเพื่อนๆที่รักนี่เป็นประสบการณ์การตื่นรู้ของฉันเป็นแบบนี้เธอที่รักการตื่นรู้นำไปสู่การสร้างงอโลกใหม่ภายในเข้าสู่ความเป็นอภิภาวนิยม ไม่ได้ชวนให้เราหนีโลกแต่ชวนให้เราปรับคลื่นจิตของตนเองจนสามารถเคลื่อนตัวผ่านโลกใบเดิมอย่างมีพลังงานใหม่นี่คือการเป็น ผู้อยู่ในโลกโดยไม่เป็นของโลกเป็นการเคลื่อนไหวอย่างเบาแต่เต็มไปด้วยพลังรหัสแห่งแสง Light Codes ซึ่งสามารถส่งผลต่อคนรอบข้างโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดคือการ remembering ซึ่งในระดับพลังงานแล้วจิตของเราคือเงาสะท้อนของ consciousness ที่ไร้ขอบเขตและทุกสิ่งที่เราเคยเป็นหรือจะเป็นล้วนบันทึกอยู่ในรูปแบบของ Soul Codes รหัสวิญญาณที่ถูกฝังไว้ในคริสตัลพลังงานภายในตัวตนของแต่ละคน กล่าวให้เข้าใจง่ายๆเป็นภาวะที่จิตเริ่มคลี่รหัสเหล่านั้นออกโดยไม่ต้องพยายามเป็นการจดจำไม่ใช่เรียนรู้เป็นการกลับคืนบ้านไม่ใช่การเดินทางสู่ปลายทาง